ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวการ์ฟนะครับ ให้ดูการเวลร้อยเลยนะครับ ตึงๆนะครับ กับเเหรียญสามไคโดนะ ว่าในปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง แต่ในส่วนตัวผมนะ คือมัน มันเก่งมาตั้งแต่ตัวตอนมันเข้าแล้วนะครับ มันไม่เคยแบบ drop เลยนะครับ ตั้งแต่คุซันมาผมก็มองว่ามันฆ่าคุซันได้นะ เออ หลายคนแซวว่า เอ้ยพี่มันฆ่ายังไง แต่ว่าเราต้องมีการเก็บ stack นะ มันก็แค่แบบปรับวิธีการเล่นน่ะ แต่ถามมันโกงไหม มันก็โกงเหมือนเดิมนะครับ <laughs> มันจะมีตัวหนึ่งที่ฆ่าไม่ได้คือยามาโตะแดง ถ้ามันอยู่ในธงนะ แต่ถ้าเรานอกธงเนี่ยมันก็ฆ่าได้ หรือว่าถ้ามีพื้นของคุซันเนี่ยเราก็ต่อยโง่ๆได้เลยนะครับ ยามาโตะติดเลือดหนึ่งปั๊บก็การันตีตายนะครับ ยังไงกราฟเนี่ย มันแบบมันสู้ได้อะทุกตัว เออ แต่ก็มันจะต้องมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันไป อย่างยามาโตะแดงเนี่ยเราก็ไม่บวกในธงไง เราก็รอพื้นคุซันก่อนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ารอรอให้เขาย้ายธงอ่ะเราค่อยต่อยอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าเราถ้าเราไปบวกเขาในธงเขาก็ตีเราเรื่อยๆนะ เราก็เดินหนีออกมาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ปรับวิธีการเล่นได้หลากหลายรูปแบบมาก กราฟเนี่ยบอกเลยครับว่าถ้าไปอยู่ในมือคนเก่งเนี่ย ผมมองว่ามันโคตรเก่งเลยนะ มันโคตรโกงอ่ะ ใช้คำว่าโคตรโกงดีกว่า เพราะว่าตัวมันอรรถประโยชน์โคตรเยอะครับผม อืม ผมใช้เหรียญกันนะครับ เออ แล้วอย่าลืมพูดถึงว่า เอ่อ ถ้ามันเจอซาโบใน patch ปัจจุบันนี้ผมมองว่ามันชนะซาโบนะ <laughs> แต่คนคิดว่าพี่มันแพ้มันแพ้ แต่ผมมองว่าถ้าเจอกันเนี่ย สมมุติว่าถ้ากราฟมันการธงอยู่ใช่ไหม มัน มันโซนอ่ะ มันโซนเต้นแถวสองเงี้ย แล้วซาโบบินไปอ่ะ ผมมองว่ากราฟอ่ะ ชิวๆเลยนะ <laughs> กราฟชนะ เออ คือใครไปดูในผมใน stream ก็ได้นะ คือผมเล่นซาโบก็เยอะนะครับ เล่นซาโบมา ยี่สิบ เกมเลยมั้งนะครับ เล่นเยอะอะ เบอร์สามสิบเกมได้มั้ง คือผมแบบเวลาผมเล่นแหละ แล้วผมเจอแล้วผมเหนื่อยสุดเนี่ยจะเป็นกราฟนะครับ คือไม่อยากเจอมันนะ เวลาเล่นซาโบนะครับ แต่ถ้าเจอคุซันเนี่ยมาเถอะนะครับ ให้ร้อยตัวเลยนะครับ ก็ไหวนะครับ เออ พูดโม้ไปงั้นแหละนะครับ <laughs> แต่มันชนะคุซันจริงๆนะครับ ไอ้ซาโบเนี่ย อืม ก็เลยสำหรับกราฟเนี่ยผมมองว่าแบบสู้ไม่ได้อะ สู้ยากอะ สมมุติว่าเรา skill สองไปใช่ไหม กราฟมันการธงอยู่อย่างเงี้ย เราไม่มี skill หนีไปแล้วไง เราก็ต้องบวกกับมันตรงๆอ่ะ เราไม่ได้มี skill เคลื่อนที่สอง skill ไง ถ้าเราบินไปอ่ะ ถึงเราไม่ ถึงเราผ่านกราฟอ่ะ มันต้องโดนหมัดกราฟครับผม บูโฮนะ คือไอ้บูโฮเนี่ยมันล็อกเป้าหมายของซาโบไม่ได้ก็จริง แต่ถ้าซาโบมันผ่านมาหาเราแล้วเรากดต่อยเนี่ย มันการันตีโดนนะ เพราะว่าซาโบไม่ได้เป็นอมตะตอนบินนะครับ เพราะงั้นมันการันตีโดนนะ แล้วไอ้ skill เนี้ยไม่สนใจลดความเสียหายนะ เออ ต่อให้มันบินแล้วมันลดความเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แต่ไอเนี่ยไม่สนลดความเสียหายนะครับ แล้วมันแรงมากนะครับ แล้วยิ่งถ้าสมมุติว่าเก็บ stack มาเนี่ย หมัดเดียวนี่คือไปหวันเลยนะครับ ไปหวันคาบินเลยนะ ตายอ่ะ เหมือนโรเจอร์ เออเขาเรียกไงนะ เหมือนโรเจอร์ดำเลยอ่ะ แต่ว่าถ้าไม่เก็บ stack ก็อาจจะครึ่งหลอดนะครับ แล้วก็เราก็มี แต่นี่ยังไม่ได้เก็บ stack นะ นี่ผมพูดถึงยังไม่เก็บ stack อยู่ เป็น Galaxy Device อยู่นะครับ เราต่อย ต่อยเสร็จปั๊บ ไอ้ซาโบมันก็ลงเนาะ เราก็ไปอมตะ เนี่ยเราติดบูโฮเสร็จใช่ไหม ที่ผม เอ่อ ที่ผมเคยพูดไปนะครับ แล้วก็เราเก็บ Galaxy นี้ไว้เพราะมันทะลุสิ่งกีดขวาง แล้วซาโบพอมันดึงธงเนี่ยมันจะมีเคาน์เตอร์ใช่ไหม เราต่อยเลยไม่ต้องสนใจแล้วเขาตรงเคาน์เตอร์อะไรก็ช่างมันนะครับ พอมันเคาน์เตอร์ได้เสร็จปั๊บนะครับ เราไม่ต้องสนใจเลยแล้ว เพราะว่าเราติด shield เรานะ shield เราไม่แตกนะครับ เราก็ติด shield เราปั๊บ เราก็ใส่ skill นี้โป้งนะครับ ทะลุสิ่งกีดขวางนะ ต่อให้เขามีม่านเพลิงขึ้นมา เราก็ต่อยทะลุนะครับ เผลอๆสอง combo นี้คือตายคาที่เลยนะครับ ไม่เชื่อลองไปเล่นกันดูได้นะ สองแค่สอง combo เนี้ยซาโบนี้ไม่ต้องเก็บ stack ก็ได้ครับ คาที่ครับ คาธงอ่ะ เพราะว่าเวลามันเคาน์เตอร์สำเร็จใช่ไหม มันจะ มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่มันไม่สามารถกดอะไรได้เลยครับ แล้วการ์ดก็ต่อยจังหวะนั้นน่ะ มันการันตีโดนนะครับ ก็เดี๋ยวไปเล่นให้ดูใน gameplay ดีกว่า เดี๋ยวหาว่าผมโม้นะครับ หาว่าไอ้พี่โม้อ่ะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูหน่อย อ่า เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันเล่นยังไงเนาะ อ่า ผมมากับเซตเหรียญเดิมนะ กับสามไคโดของผมนะครับ ว่ามันเฟี้ยวฟ้าวครับกินของแก้วขนาดไหน อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับเซตแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าผมลืมผมใส่คาโบไปแล้วผมลืมสลับกลับนะครับ ไป นี่ใส่ซาโบไปนะครับนี่ ผมอยากเล่นเซตเป็นป้องกันโจมตีแล้วเป็น เอ่อ อันนี้อ่ะ เอ่อ มีไหมเอ่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่รู้ผมได้ทำไว้หรือเปล่า โจมตีป้องกันเลือดอ่ะ อ๋อ ไม่ได้ทำผมเซตอันนี้ไว้หรอ อ๋อ ไม่ได้แฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ ผมอยากจะให้มันเป็นโจมตีเจ็ดสิบป้องกันเจ็ดสิบแต่ไม่ได้ ผมทำเซต balance อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ เฮ้ย โจมตีปลาไปพันสองเลยเหรอเนี่ย ผมใส่อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไง ชีวิตป้องกันเลือด นี่ไง ผมว่าแล้วผมทำไว้อยู่ นี่นะครับ ก็โจมตีแบบแน่นๆนะ เท่าไหร่นะ เอ่อ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่ใช่สิบแปดก็นี่แหละ ยังไม่สุดอ่ะ อืม มันจะเป็นป้องกัน หกสิบแปด กับโจมตี หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ห้อยพลังชีวิตไว้นิดหน่อย ใช่ไหม พลังชีวิตป่ะเนี่ย เออ ป้องกัน โจมตี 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 แล้วก็ห้อยพลังชีวิตไว้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ gameplay เลยครับ ว่าใส่เซตเหรียญนี้จะเป็นยังไง ต่อยขี้แตกขี้แตนหรือเปล่า แต่ขออย่างเดียวขอเจอซาโบนะครับ แล้วก็มาอยู่กันใน gameplay เกมแรกนะครับผม โอ้ย ไม่เจอซาโบฝั่งตรงข้ามเลยไหม โอ้ย ดูดิเจอแต่กงแต่กาวคุซงคุซันซาโบหายไปไหนไม่รู้อะ ว่าเขาเปิดไม่ได้ไม่รู้เนี่ยดูดิพี่หลงกลับมาเลยเนี่ย เนี่ยแต่ผมมองว่ามันโดนลบฮาคิง่ายไปหน่อยไอเนี่ย โอ้โห ผมไม่ถึงฮะผมรอเก็บ stack นะครับ โหติดชิลด้วย โอเค ต่อยไปก่อนเลยเอาเฮ้ยมันตาย ตัวแล้วผมไม่มีชิล ถ้าเราใส่เส้นเหรียญนี้เราก็จะเลือดน้อยหน่อยนะครับ โดนไปก่อนเลยทีนึง แต่ยังไม่ได้ Galaxy เอ่อ Impact นะครับ โอ้เขาดอนแล้ว ตายซะ อะไรเอ้าต่อยไม่โดนได้ไงวะเนี่ย เออมันอยู่นอกธงก็แตกแค่นั้นแหละนะครับ โอ้โหเดินดุมดุมเดินดุมดุมเดินเดินเพลิน เพลินเพลินเนี่ย เพลินเพลินเนี่ยเดินเพลินเพลินน่ะ โอ้โห โอ้โห ร้องขอชีวิตกันแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยตัวมันโกงแล้วเล่นทีไรก็โกงนะครับเนี่ยดูดิ มันฆ่าได้ทุกตัวเนี่ยดูดิ โอ้โหต่อยรุจิหมัดเดียวอยู่ล่างนี้จะตายแล้วนะครับ เนี่ยดูดิมันสู้การ์ดไปที่ไหนครับรุจิเนี่ยครับ ไม่มีใครสู้การ์ดสักตัวนะครับนอกจากยามาโตะในธงแค่นั้นแหละนะครับ อุ้ย แล้วก็ตอนจาบานะครับจาบา <laughs> โอ้กำลังแอคเลยโอ้โหจบละ โหกราฟเก็บ stack มาหายหมดนะครับหายเกลี้ยงนะครับ โอ้โห เพื่อน โอ้โห โอ้ดอทฮาคิสังเกตอะไปไหนแล้ววะคุณซัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายอีกแล้วเว้ย โอ้โห โอ้ โอ้ย หนักกว่า จบเลยผมน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วทุกคน นั่นไงนี่ไม่มีซาโบไม่เจอ โอ้โห เอ็ม วี พี ไปนะครับ แต่ก็ไม่ไหวนะ กราฟฝั่งเขาก็แบ่งเหมือนกันนะ แต่ไม่เจอเลยฮะซาโบ ไปดูที่ gameplay กันต่อไปเลยครับผม แล้วก็อยู่กันที่ gameplay เกมต่อไปกันเลยนะครับ ไป อาจแบบเรียวๆนะครับ <laughs> โอ้แต่ไม่เจอเลยฮะซาโบอ่ะ ผมก็อ่านมาหลายตาแล้วเนี่ย อือหือดับดิ้น ดูความโกงของปู่นะครับ หมัดเดียวอ่ะ พอเลยอ่ะ ผมเล่นแบบไม่ไปบวกมึนๆแล้ว ไอ้บวกมึนๆแล้วเพื่อนกันธงไม่อยู่อ่ะดิ โอ้โหพี่หลงมาไงเนี่ยพี่หลง โอ้โห ตีอย่างนี้ก็ตายอะดิ อะไรครับพี่หลงเขาหลงทางมาอะไรครับเนี่ยซอยไหนเนี่ยซอยเปี่ยว <laughs> พี่หลงก็หลงทางมาในซอยเปี่ยวเนี่ย ที่ผมฆ่าน้องงูได้เนี่ย ตายเลยแล้วกันนะน้องงู เฮ้ยไม่ตายไหม โปะโอ้โห ผมไม่ตายผมตายเองมั้งเนี่ย ขอขอเออชิวเอออย่างงี้ค่อยอย่างงี้ค่อยได้เหลืองอย่างงี้ค่อยได้เหลืองหน่อยเออเพื่อนรู้งานนะเขาให้ชิวเรานะ ได้ไหลอย่างงี้ได้ไหล โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้องหมดแล้วร้องหมดแล้วเจ๊ปูเนี่ย โอ้เราไม่เอาซาโบมาไงเราไม่เอาซาโบไง เนี่ยโซโลเห็นเล่นกันนี่คือไม่ใช่เราเอามาแก้ซาโบ แล้วซาโบหายไปเลยวะอะไรวะตัวใหม่ไม่เจอเลยวะ โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ ต่อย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  ต่อยต่อย <laughs> ต่อย แล้วก็ต่อย เฮ้ย ผมถอยก่อนผมไม่มี skill แล้วผมไม่ได้ไหลแล้ว ผมเล่นแบบดีๆแล้วตาแรกแบบเล่นเล่นแบบว่าฮาราจูกุไปหน่อย เน้นชนะเว้ย เอาเหรอ นี่คุณเอาเหรอกราฟ นี่คุณไม่ดูรุ่นแล้วเฮ้ยเอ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 ้ยกราฟเขาตายไปก่อนแล้วเขาติดบูทนะเราต้อง เจียมเนื้อเจียมตัวหน่อยนะครับโจเจอร์ฆ่าเราได้อยู่นะถ้าเราไม่มีชิวอะ เหมือนเมื่อกี้เลย เมื่อกี้มันจาบาปะผมว่าโดนอะไรไม่รู้เยอะแยะตายไปไม่พัก โบโบโอ้โหหมัดเดียว อุ้ย โอ้ย เราจะฝากผมที่เผลอทำไมเนี่ยโอ้ยกำลังจะไหลเลยอ่ะโอ้โหกำลังจะแอคเลยอะดิเดี๋ยวก็รู้อยู่แล้วว่าใคร เอ็ม วี พี อ่ะเลยเล่นกราฟผมก็ ไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่แล้วตัวมันโกงไปอะดิครับเนี่ยมัน มันโกงเกินอะนะครับตัวมันนะครับ แต่ผมว่าผมจะปรับ tier ใหม่อยู่นะครับเดี๋ยวรอดูเลยนะครับ ไม่รู้จะทำเมื่อไหร่นะครับรอดูก่อนนะครับเดี๋ยวปรับ tier ใหม่อยู่ หลังจากซาโบเข้า แต่คุณถ้าเข้าผมให้ tier ซาโบนี่คนจะโกรธไหมเนี่ย <laughs> รอดูเลยรอดูเลย เดี๋ยวไปเจอที่ gameplay กันต่อไปกันเลยครับผม แล้วดูครับอะไรครับเนี่ยตัวสามดาวตาที่แล้วมาอยู่ฝั่งเราซะงั้นนะครับ อะไรครับเนี่ยไอตัว ไอตัว โอ้มันไม่ไหวแล้วมันดึงทงแรกเลยมันอยากได้แต้มจัด <laughs> มันมันไม่ไหวแล้วตาเมื่อกี้มันแต้มมันน่าจะแทบศูนย์อ่ะไอ้นี่นะ <laughs> เราดูดิดูเดี๋ยวดูวิ่งเข้าไปแล้วตายน่ะโอ้โหดูดิ เราเก็บ skill หนึ่งไว้นะครับ โอ้โหโซโลมันดอต่อหน้าต่อตาดิแล้วดูดิต่อยหมัดเดียวมันไปเลยอ่ะอย่างนี้ผมบอกว่ามันไปเลยอ่ะดินี่มันไปเลยอ่ะมันมันโกงเกินอ่ะดิกราฟอ่ะเนี่ยดิมันไปหมดดงเลยอ่ะดูดิ โอ้ไม่ดึงด้วยผมไปฆ่าอย่างเดียวอ่ะแค่นั้นแหละ ออกมาไหมอ่ะ โอ้เดินเพลินเพลินเลยเดินเพลินเพลิน เพลินเลยไงเราเดินเดินเพลินไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราเดินเพลินจัดเลยอ่ะ โอ้โหเราเดินเพลินเพลินนะ โอ้ยเออแตะ แล้วก็ฆ่าเพลินเพลินเหมือนกัน มันก็ไม่ได้นะอืมนะ มันก็ดูเอาแล้วกันเหมือนที่ผมบอกนะ ที่ผมให้เลยตัวเนี้ย โกงโกง โกงจัดไม่ว่ายุคทุกยุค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 สมัยอะผมบอกเลย อันนี้น่าจะอยู่อยู่นานอยู่อะไอ้กราฟเนี่ย มาไหมโบบินมาไหม โบเอาไหมโบโบ อ๋อโบเอ้า ไม่ถึงมือผมแหละโบโบแตก ไม่เอาสิคุซัน เอาชิบหายแล้วอ้าวแล้วผมหลบได้ เอาก็ตายเลยดิ โอ้ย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 ดอนไม่ทันว่ะอืม เย็นเลยเย็นเลยเย็นเลยไม่มีเชื้อครับใจเย็นเลย เย็นเลยเย็นเลยโอ้ยใครใครไม่รู้ตาย โอ้โหแต่แต่โบโบ โอ้ย มันได้รัวๆเย็นก่อนเลย โหนี่มันขนาดไม่ได้เคาน์เตอร์รัวๆเลยนะเนี่ย อ๋อเรียบร้อย เล่นชิวๆครับผม โอ้โหใครไม่รู้ตายไป โอเค เดี๋ยวผมรอ skill อ่ะ โอ้แต่ไม่ได้ทำตามเดี๋ยวรอรอรอมันได้ห้ามันได้เอ้าชิวโดนขาด โหเมื่อกี้ถ้าผมได้ skill สองนะ ตายแล้วซาโบเอาแล้วผมแตก โอ้โหเจอคิงแถวสองแตก แต่ไม่เป็นไรเราชนะแบบชิวๆไปเลย ไม่ไหวอะสักตัวนะครับ ดูดิ จะดูสภาพซาโบตอนเช้าที่ผมลงคลิปไปกับตอนนี้โอ้โหดูดิโอ้โห ฆ่าแบบ ยับหมาจัดอะนะครับ เผื่อเขาร้องแล้วมั้งเนี่ยแบบว่าโอ้โหเจอเกิดมาปั๊บตายเกิดมาปั๊บตายอะไรไม่รู้อะ แล้วผมไม่ไปบวกมึนๆนะไม่น่าตายนะครับได้เก็บ stack ยาวๆนะแต่ผมแบบว่าชอบแบบไปนัวๆดิ เออก็ตามนี้เลยนะครับ ใครที่คิดยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวว่าจะลองจัดอยู่ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ถึงชอบฝากกดไลค์หน่อยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ